ข่าวดีมาแล้วค่ะ พี่น้องประชาชนคะ วันนี้เราจะมาติดตามความคืบหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบปี 2568 หลายท่านก็ใจจดใจจ่ออยากจะลงทะเบียนเนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้นะคะ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สิทธิประโยชน์จากทางด้านรัฐบาลสูงสุดถึง
มีสู้มันทาเอาไว้
1,545 บาทต่อเดือน
ออกมาไปสิออกแล้วจะไปแต่งน้ำฟอดไป
ดังนั้นท่านใดที่สนใจในการลงทะเบียนนะคะ แนะนำให้ท่านโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาติดตั้งไว้ก่อน
ฟอดออก ออกมาแล้ว
สำหรับวันนี้เราจะมาติดตามความคืบหน้าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่หลายท่านรู้จักกัน ทางด้านคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ระบุว่าที่ประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ได้หารือทบทวนเกณฑ์เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เบื้องต้นจะตรวจสอบ 44.5 ล้านคนว่ายังอยู่ในเกณฑ์หรือไม่ โดยจะเริ่มตรวจสอบในช่วงของเดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม ส่วนรายใหม่นะคะ คาดการณ์ว่า 10 ล้านคนที่จะลงทะเบียน จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมีนาคม 68 ที่จะถึงนี้ ดังนั้นจึงขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะคะ ให้รีบดำเนินการโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาติดตั้งไว้ก่อน
มันไม่มีหอน้อย
ทางด้านคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ยังเปิดเผยว่ากระบวนการในการลงทะเบียนเบื้องต้น คาดการณ์ว่าโดยรวมทั้งรายเก่าและรายใหม่จะอยู่ที่ 25 ล้านคน โดยจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มคือกลุ่มเดิม กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใดๆนะคะ แต่ท่านจะต้องเข้าระบบการคัดกรองอัตโนมัติจะอยู่ที่ 14.5 ล้านคน ส่วนกลุ่มใหม่จะอยู่ราวๆประมาณ 10 ล้านคนนะคะ ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในรอบใหม่ ส่วนคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว สงสัยว่าณปัจจุบันนี้เราได้ 300 บาททุกเดือนจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ทางด้านคุณจุลพันธ์นะคะได้ตอบคำถามในเรื่องนี้ก็คือ ในเรื่องของ 300 บาทในทุกเดือนท่านยังคงได้รับจนกว่าจะมีการประกาศสิทธิ์ผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะรอบปี 68 อย่างเป็นทางการ คือทั้งเก่าและใหม่ผ่านการคัดกรองเรียบร้อยแล้ว และประกาศรายชื่อผู้ที่จะใช้บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบปี 68 อย่างเป็นทางการถึงจะสิ้นสุดนะคะในการจ่ายเงิน 300 บาทสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบปี 2565 ดังนั้นท่านยังคงใช้นะคะ 300 บาทจนถึงทางด้านรัฐบาลประกาศสิทธิ์ โดยคร่าวๆรัฐบาลให้คำตอบว่าจะอยู่ประมาณเดือนเมษายนน่าจะได้รายชื่อนะคะผู้ที่มีสิทธิ์ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบปี 68 อย่างเป็นทางการ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูเงื่อนไขนะคะของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าเกณฑ์ในการรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในครั้งนี้ 1. ท่านต้องลงทะเบียนรายบุคคลและตรวจสอบคุณสมบัติเป็นรายบุคคลและครอบครัว 2. ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย 3. อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 4. รายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ภายในครอบครัวมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี 5. มีทรัพย์สินทางการเงินอันได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนครอบครัวไม่เกิน
ต่อเข้าไปต่อนี้
100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน 6. ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน
ต่อตลาด ก็คือ
เกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด
เราแยกกัน แยกกันหมดหรือแยกกัน
7. ไม่มีบัตรเครดิต 8. ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไป 9. วงเงินกู้ซื้อรถตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไป และ 10 นะคะ ต้องไม่เป็นพระภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองและรวมถึงสสและสวด้วยนะคะค่ะนี่ก็จะเป็นเงื่อนไขคร่าวๆนะคะของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะรับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หลายท่านก็สงสัยนะคะในเรื่องของ
มันไม่มีหอน้อย
การนับรายได้ว่าจะนับรายได้เป็นตัวบุคคลหรือจะนับรายได้เป็นครอบครัว เบื้องต้นนะคะเกณฑ์ใหม่เนี่ยคร่าวๆจากคุณจุลพันธ์แจ้งว่าการเฉลี่ยรายได้นะคะจะเฉลี่ยรายได้ตามรายได้ของครอบครัวด้วยนะคะเนื่องจากว่าจากรอบก่อนนะคะสามีมีรายได้เดือนละ 30,000 บาทแต่ภรรยานะคะไม่มีรายได้หรือเป็นแม่บ้านอยู่บ้านดังนั้นนะคะก็ต้องหากสามีรายได้รวมกันนะคะเกิน 100,000 บาท สมมุติว่า 30,000 10 เดือนก็ 300,000 นั่นหมายความว่าเฉลี่ย 2 คนในครอบครัวนี้มีรายได้เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีต่อครอบครัวนะคะก็ไม่เข้าเงื่อนไขในการรับคุณสมบัติในครั้งนี้ด้วยนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยในเรื่องของการนับรายได้ก็จะประมาณนี้ค่ะหากท่านใดนะคะที่สงสัยในรายละเอียดเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวทางเราจะมาตอบในทุกๆเรื่อง
มีศูนย์ถ้า
สำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม
ต่อมาก็จั่งซี้ออกแล้วจะไปแต่งคำฟอร์ด
ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกวันกดติดตามไว้นะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ฟอร์ดออก ต่อมาแล้ว